สวัสดีครับ ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้ว หลายคนเริ่มมองหารถเอาไว้ใช้เดินทางกับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นในด้านการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือท่องเที่ยวขึ้นเขาขึ้นดอย แล้วมีรถรุ่นไหนบ้างที่เป็นรถตลาดสมรรถนะดี ซ่อมง่ายดูแลรักษาง่าย ราคามือสองไม่แพง หรือจะเปลี่ยนใจขายต่อราคาก็ไม่ค่อยตก วันนี้ลุงจัดมาให้ ห้า กลุ่มครับ ศูนย์บริการโอสุ สิบเจ็ด ปีแห่งความไว้วางใจ งานดีมีคุณภาพปลอดภัยได้มาตรฐาน ครบจบที่เราติดก่อนประหยัดก่อน SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง เส้นทางแห่งความสำเร็จคือการเดินทางที่ไม่หยุดยั้ง ความมุ่งมั่นคือหัวใจแห่งชัยชนะ
อย่าง West Lake
พื้นฐานในการพิจารณาต้องเป็นรถตลาดนะครับ เพราะว่าอะไหล่เนี่ยมันหาง่ายซ่อมง่าย ซ่อมที่ไหนก็ได้ทั่วไทยครับ หนึ่ง กลุ่มรถเล็กหรือว่า subcompact car แนะนำ Honda Jazz Gen ที่ สอง รหัส จี อี จำหน่ายอยู่ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบสี่ เป็นรถแฮชแบ็กขนาดเล็กสายครอบครัวสุดยอดแห่งความอเนกประสงค์ เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร รหัส แอล หนึ่ง ห้า เอ เป็นแบบ Single Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร เกียร์มีทั้งแบบอัตโนมัติและธรรมดา ห้า สปีด แต่ไม่ได้เป็น ซี วี ที นะ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam ทรง S Shape มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดหกเก้า ยาว สามจุดเก้าศูนย์ สูง หนึ่งจุดห้าสอง เมตร ฐานล้อมีความยาว สองจุดห้าศูนย์ เมตร จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร จุดเด่นตัวเครื่องยนต์และเกียร์นะครับไม่จุกจิกมีความทนทานในด้านการใช้งาน ขนาดหรือมิติของตัวรถไม่ใหญ่จนเกินไปมีความคล่องตัวในเมือง ที่พิเศษที่สุดก็คือห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบาย สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการในด้านการใช้งาน พื้นที่บรรทุกเยอะอะไหล่หาง่าย ราคาไม่ค่อยแพง แถมใช้ร่วมกับ Honda City ได้ด้วยครับ จุดด้อยก็คือในเรื่องของระบบช่วงล่าง หลายคนบ่นว่ามันแข็ง การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารในความเร็วสูงไม่ค่อยดี อีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยดูว่ามันน้อยไปนิดนึงครับ อาการประจำรุ่นเกี่ยวกับเครื่องยนต์จะอยู่ที่หัวเทียนกับคอยจุดระเบิด ไอ ดี เอส ไอ เป็นแบบ แปด หัวเทียน ไอ วี เทค เป็น สี่ หัวเทียน อาการที่พบก็คือกระตุกออกตัวไม่ค่อยดี หรือเวลากดคันเร่งอัตราเร่งตกครับ วัสดุภายในนะครับ เสื่อมสภาพเป็นพลาสติกเกือบทั้งหมด เวลาใช้งานไปนานๆ ในกรณีรถที่ตากแดดบางทีมันหดครับ ทำให้มีเสียงดังลั่นภายในห้องโดยสาร ราคามือสองณปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น จนถึง สามแสน บาท ขึ้นอยู่กับปีนะครับว่าลึกไหมแล้วก็รุ่นยอดนิยมหรือเปล่า อย่างเช่น Jazz Hybrid หรือว่า Jazz ตัวโฉมญี่ปุ่นครับ ถ้าจะหามาใช้งานเองได้ทุกโฉมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฉมไฮบริด โฉมเจแปน หรือว่าโฉมประกอบในบ้านเรา ส่วนเรื่องเกียร์นะครับ ตัวเกียร์อัตโนมัติทนทานอยู่แล้ว หลายๆคนชอบ ตัวเกียร์ธรรมดาก็ขับสนุกไปอีกแบบครับ สอง กลุ่มกระบะ สี่ ประตู Mitsubishi Triton Double Cab Gen ที่ สี่ รหัส เค เอ จะเป็นแบบขับ สอง เค บี จะเป็นขับ สี่ จำหน่ายอยู่ในช่วงปี สองพันห้า จนถึงปี สองพันสิบห้า ฉายาปลัดขิก ถือว่าเป็นกระบะที่น่าสนใจเพราะราคาดีแบบปีไม่ลึก และมีเครื่องยนต์ให้เลือกมากถึง หก แบบ แต่ลุงจะเลือกตัวที่น่าสนใจที่สุดนะครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตร รหัส สี่ ดี ห้า หก แบบ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft หก วาล์ว Common Rail Turbo Intercooler ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ จนถึง สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร เกียร์มีทั้งแบบอัตโนมัติและเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ในบ้านเราบางคนรู้จักกันในชื่อ หนึ่งเจ็ดแปด วี จี ที หรือเครื่อง ดี ไอ ดี Common Rail วี จี ที ครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone ด้านหลังเป็น Leaf Spring หรือว่าเป็นแหนบ มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ยาว ห้าจุดหนึ่งแปด สูง หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด เมตร ฐานล้อมีความยาว สามจุดศูนย์ เมตร จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ประมาณ สองร้อย จนถึง สองร้อยสิบ มิลลิเมตร จุดเด่นก็คือเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ มีความลงตัวในด้านการใช้งานมากกว่าเครื่องขนาด สามจุดสอง ลิตร สี่ เอ็ม สี่หนึ่ง เพราะมีทั้งความทนทาน ความประหยัด สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ เอาไปบรรทุกของหนักได้ เพราะว่าแรงบิดดี อีกจุดหนึ่งก็คือห้องโดยสารครับ โดยเฉพาะแถวสอง มันนั่งสบายกว่ารถสี่ประตูในยุคเดียวกัน จุดด้อยเครื่องตัวนี้ดีกว่า สี่ เอ็ม สี่หนึ่ง ก็จริง แต่เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งแล้ว อัตราสิ้นเปลืองยังทำได้ด้อยกว่า และช่วงล่างด้านหลังที่เป็นแหนบค่อนข้างกระด้าง เวลาที่เราไม่ได้บรรทุกหนักครับ ปัญหาประจำรุ่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องหัวฉีดครับ รั่วตัน จ่ายน้ำมันไม่สม่ำเสมอ ทำให้รอบเดินเบาสะดุดหรือว่าเกิดควันดำ ในเรื่องของเทอร์โบ ส่วนใหญ่จะพบว่าคีบเทอร์โบค้างหรือว่าฝืด เกิดจากคราบเขม่าหรือว่าการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ อาการที่พบก็คือเครื่องอืดหรือเวลาเร่งแล้วรอบไม่มา หรือว่ารอบหาย นอกเหนือจากนี้ก็จะมีท่อ ไอ ดี รั่ว อินเตอร์คูลเลอร์อุดตัน ปัญหาเกิดจากคราบเขม่าและคราบน้ำมันสะสมครับ ราคามือสองตอนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณแสนเจ็ดจนถึง ห้าแสนบาท ขึ้นอยู่กับปีสภาพรุ่น ถ้าจะหามาใช้งานเองโดยส่วนตัวนะครับ ชอบบอดี้ขับสองยกสูงกับตัว สี่ ประตูนี่แหละ ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ สี่ ดี ห้าหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด วี จี เอ นี่แหละลงตัวแล้ว แต่ถ้าต้องการมากกว่านี้นะครับ และไม่เกี่ยงเรื่องค่าน้ำมัน สี่ เอ็ม สี่หนึ่ง คือคำตอบครับ สาม รถ เอส ยู วี Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล Gen ที่ สาม รหัส อาร์ อี จำหน่ายอยู่ในช่วงปี สองพันหก จนถึงปี สองพันสิบเอ็ด เป็นรถอเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมในบ้านเราเป็นอย่างมาก และต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน ด้วยรูปร่างหน้าตาและฟังก์ชันการใช้งานออกแบบมาได้ดีมากๆ เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดสี่ ลิตร รหัส เค สอง สี่ แซด หนึ่ง สี่ สูบเรียง double overhead camshaft สิบหก วาล์ว i VTEC ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ ห้า สปีด โดยในรุ่นท็อปนะครับจะมาพร้อมกับระบบนำทาง ดี วี ดี และกล้องมองถอย ซึ่งถือว่าเป็นออปชันที่ล้ำมากในยุคนั้น แต่พอถึงณปัจจุบันทำงานสู้โทรศัพท์มือถือไม่ได้แล้ว ช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง สี่ ล้อ ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Double Wishbone แต่หลังจาก gen นี้ทั้งหมดนะครับ จนถึงณปัจจุบันจะกลายเป็น multi-link มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดแปดสอง ยาว สี่จุดห้าเจ็ด สูง หนึ่งจุดหกแปด เมตร ฐานล้อมีความยาว สองจุดหกสอง เมตร จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร จุดเด่นนะครับ เครื่องยนต์สมรรถนะดี เกียร์ทนทาน อัตราเร่งตีนต้นดีขับสนุก โดยรวมพละกำลังเหลือเฟือ ขึ้นเขาขึ้นดอยได้สบายๆ ที่สำคัญติดแก๊สได้ทนด้วยประหยัดค่าน้ำมันไปได้เยอะครับ ฟังก์ชันและอุปกรณ์ติดรถให้มาดี โดยเฉพาะระบบความปลอดภัยให้มาดีกว่าคู่แข่งยุคนั้นครับ จุดด้อยวงเลี้ยวกว้างมาก ในเมืองกินน้ำมันดุโคตรโคตร เบาะแถวสอง มันทำได้ดีก็จริงครับ แต่มันสั้นไปนิดนึง เวลาเดินทางไกลนะครับ นั่งนานๆเมื่อย อีกจุดหนึ่งที่คนส่วนใหญ่พูดถึง นั่นก็คือการเก็บเสียงภายในห้องโดยสาร ถ้ามีความเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วค่อนข้างดังและลั่นครับ อาการประจำรุ่นที่พูดกันถึงมากๆก็คือในเรื่องของเกียร์ครับ เกียร์เป็นแบบ torque converter ก็จริง แต่ถ้าขาดการดูแลรักษา หอนกระตุกนะครับ แล้วก็ออกตัวช้าหรือว่าอืด ค่าซ่อมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ในส่วนของเครื่องยนต์ที่พบได้บ่อยๆนะครับ ก็คือในเรื่องของหัวเทียน คอยจุดระเบิด ยางรองแท่นเครื่อง ยางรองแท่นเกียร์เสื่อมสภาพ ถ้าใช้งานสายลุยหนักๆ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่าง บูชปีกนกนะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง ส่วนระบบแอร์ ส่วนตัวมองว่าอยู่ที่การดูแลรักษา แนะนำให้ลองไปดูคลิปเต็มครับ ได้รายละเอียดมากกว่านี้ ราคามือสองณปัจจุบันนะครับ ต่ำสุด หนึ่งแสนเก้าหมื่น สูงสุดที่ผ่านตาก็คือ สามแสนห้าหมื่น บาท ของเล่นของแต่งให้มาครบครับ ถ้าจะหามาใช้งานเอง ส่วนตัวก็จะต้องเป็น สองจุดสี่ อี แอล เนี่ยแหละครับ จะเป็นขับสองหรือว่าขับสี่ก็ว่ากันไป เพราะว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดี หน้าตายังดูไม่เก่า อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าไม่กลัวแก๊สเอาไปติดแก๊สเนี่ยบอกเลยว่าประหยัดเยอะอยู่พอสมควรครับ สี่ กลุ่ม พี พี วี Toyota Fortuner Gen ที่หนึ่ง รหัส เอ เอ็น ห้าศูนย์ และ เอ เอ็น หกศูนย์ ตัว ห้าสิบ จะเป็นขับ สี่ หกสิบ จะเป็นขับ สอง จำหน่ายอยู่ในช่วงปี สองพันสี่ จนถึงปี สองพันสิบห้า โดยหลักๆจะมีอยู่ สาม โฉม แต่โฉมที่ลุงแนะนำก็คือโฉมสุดท้ายนะครับ เราเรียกว่าหน้าแชมป์ เป็นรถที่ได้รับความนิยมในบ้านเราเป็นอย่างมากนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละเจนเนี่ยขายได้เกินหลักแสนคัน เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร รหัส หนึ่ง เค ดี เอฟ ที วี สี่ สูบเรียง double overhead camshaft สิบหก วาล์ว common rail turbo intercooler ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร เกียร์ในโฉมนี้มีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดและ ห้า สปีดนะครับ ตอนปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย ตอนแรกมันมี สี่ สปีดออกมาแป๊บเดียว หลังจากนั้นปรับเป็น ห้า หมดเลยครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone ด้านหลังเป็น multi-link เรียกว่า four link ซึ่งในยุคนั้นถือว่าให้มาดีมากๆ แต่พอใช้งานจริงกระเด้งกระดอนอยู่พอสมควรครับ มิติตัวรถกว้าง หนึ่งจุดแปดสี่ ยาว สี่จุดสี่ศูนย์ สูง หนึ่งจุดแปดห้า เมตร ฐานล้อมีความยาว สองจุดเจ็ดห้า เมตร จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ สองร้ ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร จุดเด่น เครื่องเกียร์ ทนทาน เชื่อถือได้ อะไหล่หาง่าย ค่าซ่อม ค่าดูแลรักษาไม่แพง อัตราเร่งตีนต้นดี เกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด ช่วยให้ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น และมี วี เอส ซี กับ ที อาร์ ซี ให้มาด้วยครับ จุดด้อยระบบช่วงล่างค่อนข้างกระเด้งกระดอน ถ้าไม่บรรทุกเต็มนะครับ โดยเฉพาะขับในเมือง อัตราสิ้นเปลืองดีขึ้นก็จริงนะครับ แต่ก็ยังสูงอยู่ เนื่องจากรถมีขนาดใหญ่และสูง ทำให้การเข้าโค้งในความเร็วสูงไม่ค่อยมั่นใจเท่าที่ควร ออปชั่นก็ให้มาตามสไตล์ของ โตโยต้า เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งเข้าใจตรงกันครับ และสิ่งที่ลุงไม่ชอบมากที่สุดก็คือเบาะแถวสามแบบแขวนข้าง มันทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระน้อยลง และเกะกะเวลาใช้งานครับ ปัญหาในด้านการใช้งานหลักๆก็คือเกี่ยวกับหัวฉีด common rail ในกรณีที่คุณใช้น้ำมันที่ไม่ค่อยมีคุณภาพ มันจะทำให้หัวฉีดตันจ่ายไม่สม่ำเสมอ ทำให้รถมีอาการวูบหรือว่ารอบกระตุกได้ เทอร์โบใช้งานไปนานๆ มีอาการหอนแกนรุน ค่าซ่อมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ส่วนอินเตอร์คูลเลอร์ที่อยู่ด้านบนระบายความร้อนไม่ค่อยดี และท่อไอดีมีอาการรั่วครับ ราคามือสองณปัจจุบันนะครับ ร้อนเงินสุดๆที่เคยเห็นก็คือ สองแสนเก้าหมื่น สูงสุดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หกแสน บาท ถ้าจะหามาใช้งานเองส่วนตัวเครื่องดีเซลเท่านั้น เพราะลุงติดใจในแรงบิดครับ ห้า กลุ่มรถตู้ Hyundai เอช วัน Gen ที่สอง รหัส ที คิว จำหน่ายอยู่ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม แต่ในบ้านเรานะครับ เริ่มเข้ามาขายในปี สองพันสิบ เป็นรถตู้ขนาดใหญ่สุดยอดแห่งความอเนกประสงค์นะครับ ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม Utility ไม่ใช่เป็นกลุ่ม เอ็ม พี วี นะครับ เพราะเราจะเห็นได้ว่าในต่างประเทศหรือตามซีรีส์เนี่ย คุณจะเห็นว่ามันเป็นรถดับเพลิงก็มีรถพยาบาลก็มี หรือเป็นรถ service ตามหน่วยงานต่างๆก็เยอะ เครื่องยนต์ดีเซล ซี อาร์ ดี ไอ ขนาด สองจุดห้า ลิตร รหัส ดี สี่ ซี บี สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft หก วาล์ว Common Rail ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ ห้า สปีด แบบ Sequential Shift ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone ด้านหลังเป็น Leaf Spring หรือว่าเป็นแหนบ มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดเก้าสอง ยาว ห้าจุดห หนึ่งสอง สูง หนึ่งจุดเก้าสอง เมตร ฐานล้อมีความยาว สามจุดสองศูนย์ เมตร จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร จุดเด่นก็คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับ แรงบิดสูงพละกำลังดี เมื่อเปรียบเทียบกับขนาดตัวรถแล้วเนี่ยใช้งานได้ดี ขึ้นเหนือตอนนี้ครับ จะเห็นได้ว่ารถเดินทางรถประจำทางส่วนใหญ่เนี่ยเอาไว้รับคน มักจะใช้ Hyundai H วัน เป็นหลัก เพราะมันใช้งานบนเขาบนดอยดีจริงๆครับ พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบาย มีความอเนกประสงค์ โดยเฉพาะด้านหลังมันจะเป็นช่องขนาดใหญ่สี่เหลี่ยมและมีความสูงมากๆ ฉะนั้นในด้านการเก็บสัมภาระเนี่ยทำได้ดีจริงๆ โดยรวมถือว่ามีความทนทานและมีความคุ้มค่าในการใช้งานเมื่อเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อครับ จุดด้อยก็คือขนาดของตัวรถที่ค่อนข้างใหญ่ทำให้การขับขี่ในเมืองไม่สะดวกและเป็นรถที่สูงมากๆ เพราะฉะนั้นการขึ้นอาคารจอดรถทำได้ยากมากๆ และช่วงล่างที่เป็นแหนบครับ ถ้าไม่บรรทุกเต็มเนี่ยมันค่อนข้างแข็งกระด้างอยู่พอสมควร จึงทำให้คนที่นั่งเบาะแถวสามหรือว่าแถวสี่นะครับ ไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันโคลงมากมันสั่นมาก ปัญหาและอาการประจำรุ่นหลักๆจะอยู่ที่เกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด กระตุก หอน เวลาออกตัวหรือเวลาเปลี่ยนเกียร์ อาการนี้มักจะพบหลังจากการใช้งานไปเกิน หนึ่งจุดห้า แสนกิโล ท่อไอดี ร้าว รั่ว น็อตเทอร์โบคลาย ในส่วนของระบบ Common Rail ก็จะเจอในเรื่องของหัวฉีด ตัน หรือว่ารั่ว จ่ายไม่สม่ำเสมอ เกิดจากการใช้น้ำมันคุณภาพต่ำครับ ราคามือสองที่เห็นตอนนี้ ต่ำสุดก็คือ สี่แสนสามหมื่น บาท สูงสุด หนึ่ง ล้านบาท เป็นแบบประเภทไมล์น้อย ปีใหม่ๆจริงๆครับ ส่วนตัวถ้าจะหามาใช้งานเองไม่เกี่ยงในเรื่องเครื่อง เอ หนึ่ง แล้วก็เครื่อง เอ สอง นะครับ มันมีจุดเด่นและจุดด้อยแตกต่างกัน เอ หนึ่ง เนี่ยเครื่องฮีทค่อนข้างยาก เพราะพัดลมด้านหน้าเป็นแบบฟรีปั๊ม ส่วน เอ สอง เนี่ยพัดลมเป็นแบบไฟฟ้า เวลาใช้งานไปนานๆหรือว่าจอดสตาร์ทเครื่องนานๆนะครับ พัดลมอาจจะมีโอกาสพังได้ แนะนำให้ติดพัดลมเสริมช่วยได้ครับ ในส่วนของห้องโดยสารชอบแบบ สิบเอ็ด ที่นั่งมากกว่า เจ็ด ที่นั่งครับ เพราะมีความอเนกประสงค์มากกว่าใช้งานได้มากกว่า ถ้าต้องการจะขนของถอดเบาะแล้วก็เอาของยัดง่ายกว่าครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบหก รถในกลุ่มนี้ทั้ง ห้า รุ่นยังน่าใช้งานนะครับ เพราะตัวรถเนี่ยปียังไม่ถึงกับลึกมาก และค่าซ่อมค่าดูแลรักษาไม่แพง อะไหล่มีเยอะ ช่างส่วนใหญ่คุ้นเคยซ่อมได้ทั่วไทย สำหรับคนที่มองหารถทั้ง ห้า รุ่นนี้เอาไว้ใช้ท่องเที่ยว โดยส่วนตัวแนะนำแบบนี้ครับ ช่วงนี้เหมาะกับช่วงที่ซื้อรถมากที่สุดแล้ว เพราะใกล้ปลายปีมากๆ เต็นท์จะเล่นตัวคนขายนะครับ ก็จะเล่นตัวเพราะมองว่าโบนัสออก ในส่วนของรถที่เป็นแบบระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ถ้าคุณไม่ได้ใช้งานบ่อยจริงๆนะครับ แนะนำให้ซื้อช่วงนี้พอหมดหน้าหนาวแล้ว ค่อยขายออกมาก็ได้ ราคารถไม่ตกมากไม่จำเป็นต้องถือครองครับจำไว้รถไม่ใช่บ้าน ไม่จำเป็นต้องถือครอง เก็บเอาไว้เป็นข้อมูล ถ้าคุณรักรถ เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ